มา ตามฉันมา นี่ นั่งลงเดี๋ยวนี้
ปล่อยฉันไป
เฮ้ย
นี่
เถอะ
นั่งลง
บอกให้นั่งลง นั่งลง
ปล่อยฉันไปเถอะค่ะฉันขอร้องปล่อยฉันไปเถอะได้โปรด
ถ้าพูดอีกคำเดียวฉันกระชากลิ้นแกแน่
อย่าทำแบบนี้เลยฉันไม่ทำอะไรคุณได้โปรดเห็นใจฉันเถอะนะปล่อยฉันไปเถอะ
หุบปากไปซะไม่อย่างนั้นฉันฟิวส์ขาดแน่ฉันไม่อยากทำร้ายผู้หญิงนะหุบปากสักที
ฉันเงียบก็ได้แต่ช่วยทำตามคำขอฉันหน่อยนะอย่าปล่อยให้เทวิกาแต่งงานกับอเล็กไม่งั้นก็จะทำลายชีวิตเธอเหมือนกับที่เขาทำลายชีวิตฉันไปแล้วได้โปรด
ฉันคงทำแต่ถ้างั้นวรุณจะได้แต่งงานกับเทวิกาและลูกฉันต้องแยกจากคนที่เธอรักเพราะงั้นฉันเลยพาเธอมาที่นี่ยังไงล่ะ ฉันอยากให้อาเล็กแต่งกับเทวิกาและลูกสาวของฉันจะได้อยู่กับคนที่เธอรักฉันไม่สนใจถึงได้มันจะทำลายชีวิตเทวิกาก็ตาม
อย่าทิ้งฉันไว้นี่นะ บอกฉัน ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เสียงของเจียนี่
มีอะไรเหรอ
ผมได้ยินเจียร้องคุณพาเธอไปนี่เธออยู่ที่ไหน
ใช่แล้วฉันพาเธอไปก็เธอกำลังพังงานมั่นของเทวิกาเธอบอกว่าอยากไปแล้วพอถามว่าไปไหนเธอก็บอกว่าใจแซลเมียฉันก็เลยปล่อยให้ไป
คนเดียวเหรอ
เฮ้ย คิดว่าพวกเราบ้าหรือไงพวกเราน่ะไม่ได้ใจดำขนาดนั้นหรอกนะเราไปส่งเธอหาหมอไม่ใช่พวกใจยักษ์และเราก็สงสารคนเป็น
หมอที่ไหน
คนนั้นไงที่อาเล็กบอกเราว่าเขารักษาเธออยู่เนี่ย
เจียไม่ได้บ้านะ
ไม่หรอกเราเนี่ยแหละที่บ้าเองนายพูดถูกและเราพูดผิด
พวกคุณไม่เชื่อเจียใช่ไหมไม่ไว้ใจเธอคุณพลาดแล้วมันไม่ใช่อย่าง
วรุณคุณไม่ควรยุ่งกับเรื่องนี้คุณเป็นคนนอกเพราะทานี้คุณถึงยังเป็นที่ต้อนรับของบ้านนี้อยู่แต่ไม่ได้แปลว่าจะเข้ามาสอดเรื่องของครอบครัวได้เข้าใจไหม
มันแปลกเกินไป มันผิดปกติ ฉันต้องรู้ให้ได้
คุณพูดถูกแล้วล่ะ
ทุกอย่างผิดที่ผิดทางไปหมด
เทวิกาต้องแต่งงานกับหมออาเล็ก และวรุณ ต้องแต่งกับ ลูกสาวของฉันเท่านั้น
นี่ครับคุณผู้หญิง ตัวนี้สวยนะครับ
ดูตัวอื่นด้วยดีกว่านะ เอางี้ไหม คุณควรซื้อชุดสำหรับวันเกิดคุณพร้อมกับชุดใส่แต่งงานเลยด้วยดีไหม วันเกิดครบ18ต้องพิเศษสิ งั้น เชิญเลย
คุณทำอะไรอ่ะ
อ๋อแมลงเนี่ยผมปัดให้ เลือกต่อเถอะ <laughs> นี่เราใส่ตัวนี้สิผมชอบนะนะ <laughs>
เดี๋ยวฉันไปลองก่อนนะคะ
ขอโทษครับ
เออ
โทษที มีอะไรกวนใจผมเนี่ย ขอโทษเรื่องมือถือด้วย
ไม่เป็นไร ว่าแต่มาทำอะไรที่นี่คุณพยายามพังงานมั่นของผม แต่ไม่มีใครว่าอะไรเลย และยังมาบ้านนี้ได้อีก
ผมเป็นเพื่อนทานนี้ บ้านนี้ผมได้รับอนุญาตให้มาได้
ดูเป็นไงบ้าง
คุณสวยมากเลยล่ะ หัวเราะอะไร
ไม่
มีอะไรตลกนักเหรอ
ที่ขำเพราะไม่เข้าใจว่าทำไมหมออเล็กถึงคิดว่าชุดคุณมันสวยได้ ฮะ <laughs> เหมือนนกแก้วเลย ขนสีเขียวจะงอยปากสีแดงเดี๋ยวนี้ต้องทำตามที่เขาบอกทุกอย่างเลยสินะและต้องใส่ชุดนี้ เอาเลย นกแก้ว
ก็ มันไม่ได้สวยขนาดนั้น คือฉันหมายถึง ไม่เหมาะกับฉันถ้างั้นฉันเปลี่ยนนะคะ
เธอปฏิเสธชุดที่ฉันเลือก เพราะว่าเขาไม่ชอบอย่างนั้นเหรอ โอเค คอยดูว่า ฉันจะทำอะไร